หลังจากที่สั่งซื้อจระเข้นะฮะจากฟาร์มก็จะมีใบ ซื้อขายนะครับ ใบซื้อขายออกใบจาก ฟาร์มมาให้เราเพื่อที่จะไปขึ้น ทะเบียนนะครับ เราจะมาแกะให้ดูว่า เป็นใบยังไงนะฮะ เป็นเอกสารจากทาง ฟาร์มจระเข้ที่ออกให้เรานะฮะ ว่าเราได้ซื้อขาย จระเข้ถูกกฎหมายนะฮะ แล้วเราก็นำใบนี้นะฮะพร้อมเอกสาร ไปที่ประมงจังหวัดนะฮะเพื่อที่จะ ขึ้นทะเบียนนะฮะ เขาเรียกใบนี้เขาเรียกว่าใบ หนังสือกำกับการซื้อขายนะฮะจระเข้นะฮะ นี่ฮะ เป็นใบที่ ออก โดยฟาร์มนะฮะที่เราซื้อนะฮะ กำกับ การจำหน่ายสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะซากสัตว์ป่าคุ้มครอง หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะ มันจะระบุชัดเจนนะฮะว่า ซื้อขายสัตว์ป่าคุ้มครอง ชนิดไหนประเภทไหนนะฮะ ตัวนี้จะเป็น จระเข้น้ำจืดนะครับ3ตัว นะฮะออกโดยรับรองโดยกรมประมงนะฮะ ตัวนี้จะมี ฟาร์มที่ขออนุญาตซื้อขายถูกกฎหมายเท่านั้นนะฮะที่สามารถจะออกใบซื้อขายกับเราได้นะครับ เราก็เอาไปขึ้นทะเบียนที่ประมงจังหวัดอีกทีนะฮะ โดยการขึ้นทะเบียนนี้จะมีเอกสารสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะฮะที่เราจะเลี้ยงนะฮะสถานที่เราจะเลี้ยงประมงก็จะมาตรวจสอบที่บ้านนะฮะว่าเราทำบ่อ ถูกต้องหรือเปล่ามิดชิดห่างจากแหล่งน้ำหรือเปล่าที่จะ ในการ ประกอบการอนุญาตของเรานะฮะเราต้อง มีบ่อให้เรียบร้อยนะครับต้องทำบ่อนะครับจระเข้ บ่อถูกต้องตาม เขากำหนดไว้นะครับ นะครับวันนี้ เราก็จะไปที่ ประมงจังหวัดนะฮะเพื่อที่จะเอาหนังสือตัวนี้นะฮะ ไปยื่น กับประมงจังหวัดนะฮะให้ออก ใบอนุญาตให้เรานะฮะใบอนุญาต ครอบครอง เลี้ยงจระเข้นะฮะ นี่นะฮะ จระเข้น้ำจืดนะฮะ นะฮะเราก็มาถึงที่ประมงจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปยื่นเอกสารนะฮะ ใครอยู่ท้องที่ไหนก็ไปยื่นที่ท้องที่นั้นนะฮะประมงจังหวัด โอเคนะฮะถึงประมงจังหวัดเรียบร้อยนะฮะ ก็จะสรุปคร่าวๆนะฮะการขอใบอนุญาตสป.15 หรือว่า ใบอนุญาตครอบครองจระเข้นะฮะ จระเข้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะ แต่จระเข้น้ำจืดไทยนี่จะสามารถเพาะพันธุ์ได้นะฮะ พอเราซื้อมาจากฟาร์มเสร็จปุ๊บเราจะมีใบกำกับการจำหน่ายนะฮะใบกำกับการจำหน่ายการซื้อขายนะฮะ แล้วก็นำใบนั้นนะฮะพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชน และก็สำเนาทะเบียนบ้านนะฮะของผู้ ที่จะขออนุญาตนะครับ ไปที่ประมงจังหวัดหรือว่าประมงท้องที่นั้นๆนะฮะ เพื่อที่จะไปยื่น ให้ ออกใบอนุญาตสป.15 ก็คือใบอนุญาตให้มี ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองที่ได้มาจากการเพาะพันธุ์หรือจระเข้นะครับ เราก็จะได้นี่นะฮะเป็นใบนี้มา ค่าธรรมเนียม50 บาท เป็นค่าใบอนุญาต ใบอนุญาตจะมีอายุ3 ปีนะครับใบอนุญาตครอบครองจากประมงจังหวัดก็จะมีวันเดือนปีระบุไว้ในใบอนุญาตว่าถึงวันไหนอนุญาตวันไหนถึงวันไหนนะฮะแล้วก็จะมีต่อท้ายในการที่จะไป ต่อใบอนุญาตในปี ที่3ก็จะมีแนบท้ายว่ามีครอบครองกี่ตัว นะแนบท้ายว่ามีจระเข้ในครอบครองกี่ตัวส่วนแต่ละพื้นที่นั้นจะอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ว่าหลักการ ก็อิง กฎกระทรวงเดียวกันนะฮะหลังจากที่ซื้อมาให้รีบดำเนินการนะฮะให้เร็วที่สุดนะฮะสัก30 วันรีบไปแจ้งที่ประมงจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการ ออกใบอนุญาตนะฮะและก็ อย่าลืมทำบ่อนะฮะต้องทำบ่อสูงประมาณ150 เซนขึ้นไปนะฮะสัก150 เซน กว้างคูณยาวก็ สัก ถ้าจระเข้สัก 2-3 ตัวก็ประมาณสัก3 เมตรคูณ3 เมตร3 เมตรคูณ4 เมตรก็แล้วแต่นะฮะ ลองดูนะฮะใครที่สนใจอยากจะเลี้ยง ต้องการที่จะเลี้ยงจระเข้ชอบหรือว่าต้องการที่จะทดลองเลี้ยงหรือว่าอยากมี ไว้ในครอบครองนะฮะแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันไปยากความยากง่ายของแต่ละพื้นที่นะฮะ หลังจากที่เรายื่นที่ประมงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอประมาณสัก ตามระเบียบก็ประมาณ 5 วันนะครับ แต่ว่า บางที่ก็อาจจะเป็นเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พื้นที่นะฮะ หลายคนที่ เจอปัญหาในการขอใบอนุญาตนะ ตามจริงระยะเวลาดำเนินการมันก็ใช้เวลาแค่ไม่เกิน 5 วันทำการนะฮะ ออกใบอนุญาตตัวนี้ ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะฮะที่จะ ขออนุญาตเลี้ยงจระเข้นะฮะ จระเข้นี่เป็นสัตว์ป่า คุ้มครองนะฮะ ต้องมีใบอนุญาต ถ้าใครลักลอบเลี้ยงก็ ผิดกฎหมายนะครับ หลังจากที่เราซื้อขายจระเข้เสร็จแล้วนะฮะ ทางฟาร์มก็จะออกใบกำกับการจำหน่ายนะฮะ เป็นสำเนานะฮะใบกำกับการจำหน่าย จะมี2ส่วนนะ ส่วนหนึ่งฟาร์มจะเก็บรวบรวมส่ง จังหวัด ต้นทางนะฮะ ส่วนอีกใบหนึ่งเราก็จะมาแจ้งที่ปลายทางจังหวัดที่จระเข้ที่จะเคลื่อนย้ายมานะฮะ ก็ จะระบุไว้ในใบ กำกับการซื้อขายชัดเจนนะฮะว่ามี การเคลื่อนย้าย วันไหนโดยรถอะไรนะฮะ แล้วก็ จะระบุจำนวนจระเข้ไว้นะฮะ ส่วนใบนี้นะฮะพอเราได้มานะฮะเราก็ ไปยื่นที่ประมงจังหวัด ส่วนใครที่ไม่รีบดำเนินการนะฮะหรือมีไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ถูกกฎหมายก็จะมีโทษนะครับ เพราะว่าจระเข้นี้เป็นสัตว์คุ้มครองนะฮะเป็นสัตว์คุ้มครองสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสัตว์ป่าปี 2535 นะฮะ ในพรบคุ้มครองสัตว์ตัวนี้จะระบุไว้ว่าหากผู้ใดฝ่าฝืนหรือว่าไม่รีบไปแจ้งในการครอบครองนะฮะ ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ ตามพรบคุ้มครองสัตว์ป่านะฮะ ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะฮะเป็นขั้นตอน คร่าวๆนะฮะ ที่อาจจะเป็นความรู้ได้นะฮะนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ ยังติดปัญหาในเรื่องการขออนุญาตนะฮะ สอบถามเข้ามา ในคอมเมนต์ได้ ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะให้ติดต่อไปที่ประมงจังหวัด หรือถ้ายังไม่ชัดเจนให้ติดต่อไปที่ส่วนกลางของประมงได้นะฮะ ลองค้นหาเบอร์ติดต่อนะฮะ ของฝ่ายใบอนุญาตประมงนะฮะของส่วนกลางได้นะฮะจะได้รับคำตอบและก็คำแนะนำนะฮะ ส่วนผมเองก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะฮะขอบคุณที่กดติดตามและรับชมครับ